ประชากรเต่าทะเลเป็นตัวชี้วัดที่ดีของระบบนิเวศ แต่อัตราการรอดของลูกเต่าทะเลในธรรมชาติต่ำมาก ปัจจุบันจำนวนประชากรเต่าทะเลจึงลดลง จนมีแนวโน้มว่าจะสูญพันธุ์ในไม่ช้า จากรายงานผลการวิจัยพบว่าลูกเต่าทะเลที่ฟักในธรรมชาติมีอัตราการรอดชีวิตเพียงร้อยละ 0.1 เท่านั้น ดังนั้นเพื่อเพิ่มอัตราการรอดตายดังกล่าว การนำไข่เต่าทะเลมาฟักและอนุบาลด้วยวิธีที่เหมาะสมทางวิชาการ จึงมีส่วนแก้ปัญหาดังกล่าว
เอกชนนะครับ แล้วก็เห็นความสำคัญแล้วก็ได้ไปรู้จัก
ชมรมรักเกาะมันใน ร่วมกับศูนย์วิจัยและพัฒนาทรัพยากรทางทะเล และชายฝั่งอ่าวไทยตะวันออก มีแนวคิดร่วมกันในการสนับสนุน และส่งเสริมโครงการอนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเล ตามพระราชเสาวนีของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถให้สามารถดำเนินไปด้วยความราบรื่น บรรลุวัตถุประสงค์ เป็นเกาะแห่งการอนุรักษ์และการเรียนรู้อย่างยั่งยืน แต่ด้วยอุปสรรคด้านงบประมาณในการบริหารจัดการเกี่ยวกับการเพาะฟักและอนุบาลลูกเต่าทะเลมีจำกัด จึงขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาในจังหวัดระยองและจังหวัดต่างๆ ร่วมกันบริจาคในโครงการพ่อแม่อุปถัมภ์ลูกเต่าทะเล เพื่อช่วยค่าอาหาร ยารักษาโรค และอุปกรณ์เครื่องใช้เกี่ยวกับการอนุบาลเต่าทะเลอื่นๆ ที่ขาดแคลนได้ที่ชมรมรักเกาะมันใน จังหวัดระยอง เว็บไซต์ www.lakkaomanai.com โทร 081 951 4442